อุ้ยบอไปดูหมูดูหมู อุ้ยพี่เขาเก่งเนาะเขาย่างเป็นตัวเลยอ่ะป๊า หมูย่างเมืองตรังอุ้ยเสียงสับยังกรอบ อุ้ยไก่ย่างไม้ละยังไงคะพี่ อ๋อครึ่งตัว120ตัวละ200นี่แหละร้านนี้น่าอร่อยกุ้ยช่ายมหานครเจ้าตลาดเก่าตลาดภูเขาอยากกินอันเนี้ยอยากกินแบบทอดหนึ่งเอานี้เลยค่ะกล่องหนึ่งขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยได้ไหมคะขอบคุณนะคะเป็นหมูกรอบของคุณชายหมูกรอบอุ้ยกลิ่นหอมเนาะเวลาเขาทอดเนาะข้างในก็มีหลายร้านนะปะเดินเข้าไปดูดิ เดินกลับมา อุ้ยดูพี่เขามาทำอย่างนี้ไว้เลยเนาะ เรารอไหม อันนี้แซลมอนดองหมิงกล่องละยังไงคะกล่องละ140 บาทปลาหมึกปะป๊า King Octopus ปลาหมึกยักษ์
สวยไง
อุ้ยเห็ดนะหอมหอมปะป๊าเนี่ยเห็ดออรินจิเห็ดย่างไต้หวันกล่องละเท่าไหร่เหรอคะ
หนูไม่ชอบเห็ด
เขาย่างเห็ดเขาสวยๆเนาะเห็ดใหญ่เดียทุเรียนผลไม้ปะป๊า
อร่อยครับดูได้ทำได้จ้ะ
บางละอูมาจากบางละอูเอ๊ะอันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นก้านยาวครับพี่ ก้านยาวป่าลูครับสุดยอดเลย
เนื้อมันเหลืองเนาะ ขีดละ99 บาท
บะจ่างใบบัวข้าวห่อใบบัวคุณน่ากินนะ100ห่อละ100เนี่ย
โอ้ยมิงอะไรเนี่ยปลาร้าทอดปลาร้าทอดปบนี่จักกระบุ๋ม โอ้ยพอดูสตรอเบอรี่ซ้ายมือดิลูกใหญ่มากสตรอเบอรี่ป๊อก double choc
อันนี้มาละกี่บาท
ไม้ละ60 2 ไม้100
อยากลองชิมข้าวเกรียบอ่ะ
ไปดิมีหลายรสอันนี้ผักหวานเห็ดหอมอร่อยมั้ยห่อละ40 บาทเป็นชีสเค้กพรีเมียมเบเกอรี่ by เดลี่ครีมเป็นร้านดังใน TikTok ชิ้นละ50 บาทพัฒนาการโรตีสายไหมอยุธยา
เดี๋ยว เขาขายเป็นแผ่นหรือว่าแพ็ค
เขาขายเป็นชุดเนี่ยชุดละ60 บาทอันนี้ขายยังไงคะ
4 ชิ้น 120ครับ6 ชิ้น 180จ้ะ
4 ชิ้น 120
6 ชิ้น 180
เอาไหมชิฟฟ่อนมีว่าน่าอร่อยดี กล่องละยังไงคะ
หนึ่งกล่อง60 บาทค่ะลูกค้า
อันนั้นแบบทอดก็60เหมือนกันเหรอ
เท่ากันค่ะ
บ้าจ้างราคาก้อนละยังไง
หนึ่งลูก55 2 ลูก 100เดียว
ลูกละ55 2 ลูก100นี่แหละเดี๋ยวมีจะมาซื้อเจ้านี้โอเคไหมกุยช่ายมหานครอ่ะ แต่เดินดูก่อนนะป่ะนะอุ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่ หอยใหญ่มาจากสุราษฎร์หอยทอด จากไหนนะคะพี่ อ๋อมาจากชุมพรห่อหมกเจ๊สีสำเพ็งว้าวข้าวแต่นน้ำแตงโมโบทำไมเขาราดน้ำเยิ้มๆเลยอ่ะใช่ไหมเขาราดน้ำให้เยิ้มๆเลยนะ50 บาท อันนี้จะเป็นบ้าบิ่นมาจากขอนแก่นอ่ะโบอยากลองชิมไหมมะม่วงเบาเปรี้ยวปากมีฉีกไหมนี่มีคลุกเนี่ยอ๋อกล่องละ69 79ปาดโบลูกชิ้นยักษ์ปาดโบลูกชิ้นใหญ่ จัมโบ้50 บาทโบลูกจัมโบ้ไม้ละ50 บาทอันนี้แห่ขึ้นแห่ขึ้น พาเจมิงจีโบมาช้อปปิ้งกันแป๊บนึง เอาถาดมาเลือก 11 ชิ้น100เหรอคะ ช็อกโกแลตขาวอะอร่อยเฮ้ยมิงอันนี้น่ารักจังเลย เลือกเลยเอา
โอริโอเนี่ย
แต่คราวที่แล้วมิงซื้อแบบเนี้ยอร่อยแบบเนี้ยเนี่ยใช่ไหม โบได้ครบหรือยังโบเลือกเร็วโรตีโรตี